ผู้เริ่มก่อมาทันสางหนทางเสียงเราเจ ผมสมจิตบ่อทอง แม่คู่หอมหวนเทพลุงเลืองเอ้ย ยังว่าท่านสลายเสืออักษรหรืออยู่ไปยังหมายน้อมมาคำแฟน ขอขอบคุณเงียบทุกทุกแฟน ที่เคยเล่นเที่ยวหา สิ่งสตากันยังเวิน ยังได้มาพานพร้อม ความสัมพันธ์ก็ยังแน่นจิตใจแฟนยังเกิดกอม
ได้ส่ง
เอาเสียงลำสัมพันธ์ต่อ ย่อมือตรงลงวางเขียว บูชาเจ้า ผู้สมเนือง นี่น้อง สิทธิ์ของผมสมจิตบ่อทองขอกราบพี่กราบน้อง จานมันเป็นน้ำของขา มีเมียผู้หนึ่งคือพันแพง แต่ว่า เดี๋ยวนี้พันแพงได้ล้มเสียหายตายเสียจากไปแล้วสิบห้าปีแล้วพี่น้องตายไปบ่เคยมาบอกเลขจักเถื่อ แต่ว่าตั้งแต่เข้าพันแพงเมียผมยังมีชีวิตอยู่พี่น้องเอ้ย วัดกับบ่เคยเข้า เข้าอยู่แต่ว่าเอากระตาไงมานำปลาทูตัวหนึ่ง กลับมาเมื่อแนวกินเต็มกระตา บอกเขาได้กับบอกฟัง บาทกับบ่ค่อยใส่จักเทื่อ พ่อตายไปได้สิบห้าปีผมยันเมียบ่ได้ขึ้นสวรรค์บ่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลผมก็เลยอุทิศส่วนกุศลไปเมียตั้งแต่เมื่อตายจนฮอดมื้อนี้สิบห้าปีบ่ฮู้ว่าสิได้รับส่วนบุญ ส่วนบุญส่วนกุศลหรือบ่ อืมบ่มาเข้าฝันจักเทื่อ อืม เดี๋ยวนี้ผู้ขาตัดแล้วซึ่งกิเลสว่าสิเข้าวัด บวชเป็นหลวงพ่ออยู่วัดบันเมยเฮานี่ล่ะ มาทองมาสวดมนต์อยู่นี่ได้สองสามมื้อแล้วอีกสองมื้อก็สิเข้าสู่ลมกัสสาวพัด สิบวช นุ่งขาวห่มขาวทองอยู่ใต้ห่มบักม่วงต้นนี่แหละสักก้อน
จันทจรนา เจอหน้า สิบกว่าปีคิดพอดพี่
นะโมตัสสะภะคะ
สามีนางแต่เขาสิเนาทางอยู่วางเลย แม่นสิยังหรือบ่น้องผัวนางแต่ขาดก่อน ผัวนางเอ๋ยหรือเจ้าเอาไม้สอนนอนยิงก้องผู้ใด เดี๋ยวนี้จิตใจคอย เทพทั้งยังบ่ อยู่ ท่านบ่เห็นหน้าสู่จันทจรน้องกระสวนตาย ใช่อยู่ในโลกนี้บ่คิดว่าสิเอาไป ขอหาผัวคนเดียว แม่นบ่เอาไป เด้อ จงคิดเห็นใจคอย หามแรงมานอนคอยคิดอยากพอ แต่ผัวเก่า เงาในสวงห่วงแต่อาย ย่านตายทิมอยู่บ่ นะ อยู่บ่ นะ พี่จะ ตั้งแต่ก่อนฉันมันสื่อพันแพง กรรมของนางมาถึงก็เราตายนี้บาน จานคู่มันเป็นผัวนางแต่ชาติก่อน ร้อนมาเกิดชานีจันทจรน้องห่วงบ่ลืม เมื่อนี้ได้ยินข่าวว่า ทางวัดบันเมย เพิ่นมีบุญเพิ่นมาล่ำถวายแม่ฮันนี่ว่าสันว่าแต่ว่าได้ยินข่าวอยู่ว่าอาจารย์มัน มานุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติทางศีลทางธรรม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาเสียงนี้คือเป็นเสียงคุณคุณคืออาจารย์มันพะน้อง
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
แต่ว่าเป็น แต่ว่าเป็นข้างสียันยันคือสีเทาหลายแล้วล่ะคิดว่า
อย่าได้มาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
ขั้นแม่นอาจารย์มันยังอยู่ก็คือสิเจ็ดสิบแปดสิบ อาจจะเจ็ดสิบแปดสิบก็ได้ เดี๋ยวว่าแล้วไปซ้อมเบื้องหน้ากันนะ
บอกเป็นตะเถ่าเนาะ
พี่จาน
ฮะ
เอาพี่จานอีหลีโอ้ยมาพี่จานลุกมานี่มานี่
เอา
จำเมียเก่าได้บ่ ฮะพี่จาน
ผู้ใดจังใดมาจังใดมาโปโลปีเลียมาเอิดพิจารพิจาร
โอ้ยจังไรก็เป็นพี่จานครับ
เป็นเด็กเล็กเด็กน้อยเกิดเมื่อวานเนี่ยมาเอิดผู้เฒ่าว่าพิจารจังใด
เดี๋ยวบ่มวนกับคุณจานเอาพี่จาน
มาอุ้มผู้ลุงลงปันลงมอกกุดแท้
ทำทาจำกันเมื่อใดได้เถอะ
เจ้าไปจังใดมาจังใดหืออีลา
พี่จาน บ้านนั่งไก่พ่อไก่พ่อไก่บินโตกไก่ซัวหงบินเศร้านกเจ้าม้อยสามมือ ความประสงค์ใจคอยนำหาห้อยสู่เกา หรือมีสู่อยู่เฟียหรือมีเมียอยู่สอนสิลืมสู่ผู้เก่าหลังตั้งแต่ก่อนฉันนันสื่อพันแพงกรรมของนางมาถึงกับเราตายนี้บ้านจานคู่มันผู้นี้ล่ะเป็นผัวนางแต่ชาติก่อน
ว่า
ล้วนมาเกิดชาตินี้จันทจรน้อง จำก็เรื่องพี่จาน
จันทร์จรตี
แมน
โอ้ยจันทร์จรที่ตกมั่นจนเอาเสียในใต้ข้อนี่ เจ้าไปจังไหนมาจังไหนเสมอเอิ้นข่อยว่าพี่จานมันในนี้อายุเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบกว่าปีแล้วเจ้าอายุจักปี
พี่จาน แมนอยู่ดอกหนังเหี่ยวเหี่ยวย่านพี่จาน
อย่ามาบานังไม่เหี่ยวจักปีแล้วเจ้านี่
เดี๋ยวนี้สิบห้าสิบหกสมมุติมันตามตามท้องเรื่องสิบห้าแล้วก็สิบหก
โอ้ย มันก็แบบไปจังสัน คันเจ้าว่าเจ้าเป็นพันแพงกับศาสตร์มาเกิดไม่เป็นจันทจร อันนี้บ่เสือสิถามเจ้าหน่อยโพดบักแต่แต่แม่น่าผู้ใดนั่น
หน้าไม่ไงหน้าไม่ไงอหย่างก็หรอหน้าไม่ไงหอม
โอ้
ลืมซื้อเรา
แล้วก็ประม่วงต้นนั่นอยู่หน้าพ่อใหญ่หำนั่น
เออพ่อใหญ่หำ
ผู้ใดตกนั่น
พ่อใหญ่หำ ไอ้จานจำไม่ได้ตีพ่อใหญ่หำแม่ประไพหน้าเล่าไอ้จานไปขึ้นต้นบักม่วงยังตกอยู่หันเด้
เอาสร้างว่า
จำว่าได้เนาะพอดีก็ได้
จำมองใดได้อีก
จำฮอดมองหันได้อาจารย์
มองใด
ตุ้มขี้แมงวัน
วาย
อยู่บางหันละ
มาลำมาลวงเป็นเด็กเล็กๆหน่อย
เอาแม่นว่าสนามมาเบิ้งหันว่าเสีย
ว่าท่านได้เสียได้ พันแพงเมียข่อยแต่ก่อนตายแต่หุ่นงามๆเด็กหุ่นบางห้างหน่อย
ไม่
เกิดสันไหมว่าเป็นจันทจรมาอ้างว่าเป็นเมียพ่อจาน
เอาแมนอยู่พี่จานตั้งแต่ศาสตร์ความมันกับหุ่นบางลางเที่ยวมันกับจอยเดี๋ยวนี้จันทจรกับอิ่มบุญเนาะเกิดมาชาตินี้จันทจรกับทำแต่บุญเพื่อจะได้โพพอไอจารย์มัน
เอาจังสี่ ล้านคนสิมีอยู่บ่เกินสองคนที่จำศาสตร์ได้คันเจ้าว่าเจ้าเป็นพันแพงตายไปเป็นกับศาสตร์มันเกิดเป็นจันทจรล่องว่าให้เป็นชู้ว่าตายไปไปพ่ออีหยังแน่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ก่อเฮ็ดไปให้นี่เจ้าได้รับบ่เว้ามา
ฟัง ฟังเด้อพี่จาน
ว่าจังไรลูก
จันทจรสิเว้าสู่ฟัง พอ มองไปเห็นหน้า หัวของนางแต่ชาติก่อน
ต่างว่า
มาเป็นตาอ่อนซ้อนบ่าวพี่ชายแก่แล้ว หนังเนื้อกระเจียวเยอะ
มาปีนบนบางมวยบักเขียบด้วยนี่
งานนี้ดีเนาะ
ยังต้องแปดสิบปีแล้วเนาะ
นางพัดไปพนมไหว ใช่เอ่ยใช่จำลวงเลยป
ก็สังเกตอยู่แล้วมันตึงกันหลายก็เลยงงอยู่นี่แหละ
หรือพี่บัวคิดพอว่านางน้องแม่นผู้ใด แต่นั่นตายจากอายความสบายหน่อยนึงบ่มีแล้ว ยมพระบาลเอาโศกของ ขอน้องนั้นแก่ลง
มาเว่าเป็นตะลีตนเถอะ
นรกผมเป็นไฟกุมสุมกายจนใส่เปื่อยเพิงลงหม้อน้ำอ่อนกายแห้งแก่ลง
เป็นตะลีตนซะ
เป็นพ่อบุญของอายทำบุญได้เผยแผ่
โอ้
อุทิศสายาน้ำถึงเข้าหอดอีนะ
แต่ว่าส่วนบุญส่วนกุศลทำไปเจ้าได้รับอยู่ดี
ได้รับอยู่พี่จัง
โอ้
จังได้มงที่อายมาเกิดเป็นมนุษย์ แสนดีจันทร์พระจรคิดห่วงอานิ่งน้ำอาย จังได้กายผู้เขาขาน ผู้เขาตานเอ้ยหลอดปากโอ้ พี่เอ้ย
ตะลีตนซะ
ย้อนว่าคิดหอดอายขั้นหัวเขา เก่าอีนะ พี่จานเอ้ย จังสีละพี่จาน
ส่วนบุญส่วนกุศลเหตุให้อุทิศให้ได้รับตลอดเวลาเป็นบ่
ได้รับจนได้มาเกิดเป็นคนนั่นล่ะพี่จาน
นี่ละการเข้าวัดฟังธรรมจำไว้เด้อการทำบุญการกุศลให้กันนั้นได้รับอีหลี ละพ่อแต่เหลียวเห็นหน้า ฟังคำเว้าคำจา สั่งมาคือ นอเมียเก่า ผู้ที่เคยเก่าเอาแต่เขากี่ก่อนมา น้อยนาดลามิน้องว่าจันทจรสะอ่อนเสียงนางจาวามาทรงคอย ซอยไว้หน้า เหลียวเบิ่งหูเบิ่งตาเหลียวเบิ่งขาเหลียวเบิ่งแขน เหลียวเบิ่งเหือย่อยปุ๊กปุ๊ก
น้ำมันย่อย
สั่งมาคือพันแพงน้อเมียเก่า ฟังเสียงน้อกะว่า นางน้องจังแม่นงามเอ้ย น้อเมีย ข่อยเสือแล้วว่าเจ้าคือพันแพงเว้าหยังมาเจ้าจำได้เบิดถามหยังเจ้าตอบตอบได้เบิดบ่ของบ่ค่า อืมเอาเจ้าสิอ้วนปานใดแต่ว่าข่อยดีใจข่อยจะได้เมียเด็กน้อยเท่านั้นกัน
เออ เป็นจังซั่นล่ะค่ะซีเมนต์ครู
ขาดแมน
ค่ะซีเมนต์ครูอยู่ไสก็ได้พอเนาะค่ะ
ตั้งแต่กี้
ค่ะขอฝากผลงานเพลงหนึ่งนะคะ ค่ะซีเมนต์ครูนะคะ
ตายไปเกิดมากก็ยังได้มาเอากันคือเก่าโอ้ยดีใจได้เมียสาวซ้ำน้อย เจ็ดสิบปีก็สิบห้าปีก็ลองมึงแต่ละวัน
หลายครูอยู่เนาะ
มากราบองค์ปู่เพื่อบูชาเสริมบารมีจากกี่เดือน กี่ปีบ่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ได้มาพบแล้วคนของใจที่อ้ายตามมาถึงอยู่สุดขอบฟ้ากำแพงเจ็ดสันบ่ได้หวั่นไหว
เสียงอายคนนั้นคือเคยพบกันแต่ชาติปางก่อนเหมือนกับนางจันทร์ขจร หำหีหำหอนตอนอายหนีไป เหมือนตำนานรักนกกระจาบไอบินหนีไป ถึงสิเกิดชาติใหม่แต่ว่าหัวใจน้องบอกเคยลืม
กำแพงเกตันอาเอสิปะปานถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็คือเก่า เมื่อในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า มันลางบางอย่างบอกอายนี่เด้อเมียเก่าสิบอกปากเว้า น้ำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิมน้องไว้แต่เพราะเหตุไหน ยามเห็นอายหัวใจจดจอ เรื่องใน อดีตสองคนเขาเคยสร้างเคยก่อจนมาหอดชาตินี้นอสิขอสร้างบุญเพื่อจะหนุนนำ
ฝากไปนะครับค่านซีเมนต์คู ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาพ้อกันครับไม่ใช่เหตุบังเอิญเด้อ นี่คือสิ้นสตาวาสนาแต่ปางก่อนได้มาพ้อกัน แม่นบ่แม่เตียง
แม่นว่ามาดามหัว ค่ะซีเมนครูอยู่ทางไหนกับพ่อกัน
กำแพงเกตันอาเอสิปะปานถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็คือเก่า เมื่อในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่างบอกอายนี่เด้อเมียเก่าสิบอกปากว่า น้ำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิ่มน้องไว้ แต่เพราะเหตุไหน ยามเห็นอายหัวใจจุดจอ เรื่องในอดีตสองคนเขาเคยสร้างเคยก่อ
จนมาฮอด
จนมาฮอดชาตินี้หนอ ที่ขอสร้างบุญเพื่อจะหนุน น
ฝากไปในในในคู่ขวัญสืบตำนานเด้อพี่น้องเอาไปฟังใน YouTube ในช่องแม่ครูหอมหวลก็แล้วกันครับผม
เอาตับเข้าไปตับมาฮวงก็ได้
อ่าสวดๆให้แม่พูดนะครับ
ผ่านไปนะคะผลงาน หลายก่อนล่ำนะคะที่แม่ครู่ได้แต่งขึ้นมาพร้อมกับก่อนล่ำของแม่ฮันนี่ศรีอีสานน้ำตาหล่นบนที่นอนน้ำตาหล่นบนขอบเตียงของอาจารย์สมจิตบ่อทองพร้อมกับนุ่มเย่าสาวสันล่อนะคะที่ช่องแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองขอฝากไว้คู่ขวัญสืบตำนานนะคะเป็นเพลงเก่า
เอาน้ำตาลงบนที่นอนเอาก่อนล่ำของแม่ฮันนี่ไปบันทึกเสียงใหม่
อ่า
ผลงานการแต่งของพ่อดาวบันดอนนะครับ ในคู่ขวัญสืบตำนานนะครับแล้วก็นุ่มเย่าสาวสันก็มีออกมาแล้วนะครับเพิ่งบันทึกเสียงเสร็จนะครับที่จะถ่าย เอ็ม วีในช่วงต่อไป